ยานทอง
ไอ้เฮ็ดหยังนะไอ้
ตำเมี่ยงกล้วย
เมี่ยงกล้วยบ่อันนี้ผสมยังไงน่ะ
ใส่มะขามอันนี้ตะไคร้ตะพริกคือ
โอ้ เมี่ยงกล้วย ใส่บักขามแล้วหอมมากเลยโอ้โหแต่แซ่บแท้วะ แต่แซ่บอยู่ดีนะ หัวหน้าดาวตำไหมถ้าตำหยกเมี่ยงกล้วย ถ้าตำเมี่ยงกล้วย แซ่บ โอ้
ครับบ่
ถึงน้ำถึงมันก็ผสมครับวันนี้วะ
เกียร์แล้วเนี่ย
สวมน้ำตาลตัดอีก
มองเกียร์เด้อ
หวานละเด้
น้ำตาลบอก
เกียร์มันสมนะ
มันหวานละเด้
เนี่ยน้ำตาล
รสชาติเป็นไง
ตัดกระปุกเนี่ย
แซ่บอยู่นี่แหละ
อืมบ่ต้องให้อ่ะ
เดี๋ยวมานะ
บ่
อืมมันหวานแล้ว
ตะไคร้มาใส่
อื ม แบบอยากจะลาเนี่ย อืม
เอาไว้ได้ออกมาหน่อยเดี๋ยวเรื่องมันออก ทีนี้ว่าที่ออกออกรู้ เดี๋ยวเรามาขอสวนเราพอดี
อืมกินกับปูดองพร้อมเหรอ ปูดองของแม่แม่ละออ
เอาจำ
มากกว่าแล้ว
อืม
โอ้เข็มกูดองกันเลย
เค็มเหรอ ก็ตักหน่อยแท้
ไป
เจ้าแล้ว
อืมกินหน่อยไปหาลายจะเล็กน้อย
นะกิน
โอ้แซ่บอยู่
กับบักม่วงอ
อืมื
ม อืมจาก
ตอนเที่ยง
อื
อันนี้โมมันแซ่บเหรอ
ม เฮ้ย
อันนี้โมมันแซ่บ
แซ่บฮะบ่ไหวเผ็ด
อืม อืม
กินกับบักม่วงกัน กินกับบักม่วงใครแน่อยู่ ส้มๆ
ผมเลยไปที่แจ้ง